เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน กระผมนายฐิติวัฒน์ อินทร์แก้ว นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 5 แผนการเรียนศิลป์ภาษาจีน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนบ้านนาวิทยาคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี
หากท่านได้เข้าร่วมโครงการ ท่านจะนำความรู้ไปพัฒนาท้องถิ่นของท่านได้อย่างไรครับ
ตัวกระผมนะครับเชื่อว่าการส่งเสริมประชาธิปไตยที่ดีที่สุดนะครับ ต้องเริ่มจากพื้นฐานที่ใกล้ตัวที่สุดก่อนครับ
นั่นคือโรงเรียนและครอบครัวครับ โดยกระผมจะส่งเสริมให้เพื่อนๆในโรงเรียนรู้จักสิทธิและหน้าที่ เคารพความคิดเห็นที่แตกต่าง และร่วมมือกันอย่างสร้างสรรค์ในครอบครัว กระผมจะเป็นตัวอย่างที่ดีในการแสดงออกถึงความมีเหตุผล เปิดใจรับฟังซึ่งกันและกัน
เมื่อสิ่งเหล่านี้หยั่งรากลึก กระผมจะนำแนวทางประชาธิปไตยที่ได้ไปขยายผลต่อสู่ชุมชน
ด้วยการผลักดันการมีส่วนร่วม เปิดเวทีแสดงความคิดเห็น หรือเวทีสมัชชา และส่งเสริมความสามัคคี เพราะประชาธิปไตยที่แท้จริง เริ่มต้นจากจิตสำนึกเล็กๆ ที่เติบโตอย่างยิ่งใหญ่ในหัวใจของคนทุกคนครับ สำหรับผลงานที่ผมภาคภูมิใจอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือเวทีสิทธิเด็กครั้งที่ 35 ที่จัดโดยกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยครับ เวทีสิทธิเด็กครั้งที่ 35 นะครับ ทำให้ผมได้รู้ถึงกฎหมายของเด็ก และเข้าใจถึงการเป็นประชาธิปไตยที่เข้มแข็ง ได้ประสบการณ์ ด้านความเป็นผู้นำ ด้านการเป็นผู้ตาม ด้านไหวพริบ ด้านคุณธรรม และอีกหลาย ๆ ด้าน ตัวกระผมคิดว่าถ้าตัวกระผมนะครับได้เข้าร่วมค่ายยุวชนประชาธิปไตย กระผมจะได้ทักษะ ได้ประสบการณ์ที่เพิ่มมากขึ้นไปกว่านี้ครับ ทั้งนี้ผมอยากจะขอขอบคุณเครือข่ายรัฐสภา ที่จัดทำค่ายยุวชนประชาธิปไตย เพื่อให้ยุวชนทุกคนได้มีความรู้เกี่ยวกับการเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง